พระเอกของเราเขาต้องมาเข้าเรียนในโรงเรียนหญิงล้วนและปลอมตัวเป็นผู้หญิง เพราะว่าพ่อของเขาไม่มีเงินส่งเขาเรียนต่อแล้ว พ่อทำพลาดไปล้มเหลวชิบหาย แต่ก็ยังดีที่มีผู้ใหญ่ใจดีมาสนับสนุนเขาบอกพ่อว่าถ้าเอาลูกชายมาเรียนที่นี่เนี่ยเขาจะออกเงินให้ด้วย แต่ทว่าโรงเรียนแห่งนี้มันเป็นโรงเรียนหญิงล้วนเลยทำให้โทโดจุนหรือว่าพระเอกของเรานั้นต้องปลอมตัวเป็นผู้หญิงเข้าไปเรียน ซึ่งคนที่สนับสนุนเงินเข้าเรียนนี้ก็คือผอของโรงเรียน และแกก็มีรสนิยมที่แปลกที่ชอบแนวรักตลกวิตถารเวรกรรมเลยทีนี้แถมยังคอยแสวงหาเด็กหนุ่มหน้าสวยเข้ามาเรียนในโรงเรียนนี้อีกด้วย นั่นหมายความว่าไม่ได้มีแค่โทโดเพียงคนเดียว เพราะในความเป็นจริงทั้งสภานักเรียนไม่ว่าจะเป็นประธานนักเรียนรองประธานหรือเลขาเนี่ยก็ต่างก็เป็นผู้ชายทั้งหมดเลยแม่งมีต่อ แต่มันก็ไม่ใช่อุปสรรคเพราะพวกเขาต่างก็สวยแล้วก็เป็นที่นิยมในหมู่สาวๆอีกต่างหากโอ้โห และพวกเขาก็จะเปิดโหมดแมนกันอย่างเต็มที่ในห้องสภานักเรียน เพราะในอดีตเคยมีรุ่นหนึ่งที่อินกับบทผู้หญิงมากเกินไปก็เลยพากันใจเกเร เพื่อที่จะไม่ให้เป็นแบบนั้นและเพื่อที่จะไม่ให้นักเรียนคนอื่นๆรู้เพราะงั้นแมนแค่ในห้องสภานักเรียนเนี่ยปลอดภัยสุดทุกอย่างก็เหมือนว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีเพราะถ้าไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาเป็นผู้ชายมันก็ไม่มีอะไรจะเกิดขึ้น จนกระทั่งไอ้โทโดมันก็ได้ไปเห็นรุ่นพี่ที่เป็นรองประธานนักเรียนถูกสาวสารภาพรัก ซึ่งถ้าต่างฝ่ายต่างรู้ตัวตนของกันและกันเนี่ยมันก็จะไม่เป็นอะไร แต่รองประธานมันก็เป็นผู้ชายไงถึงแม้ว่ามันจะปฏิเสธรักไปแต่มันก็ได้มอบความทรงจำดีๆไว้ให้กับสาวคนนั้น แต่พอไอ้โทโดมันไปเห็นเหตุการณ์นี้เข้ามันก็ถึงกับโดเดเลยทีนี้เพราะมันเป็นคนที่รู้โทโดก็เลยต้องหาที่หลบเพราะถ้ามีใครไปเห็นนกกรงหัวจุกเข้าเนี่ยมันก็จะจุกกู้เกินไป ชิบหายกันหมดแน่ความลับถูกเปิดเผยติดคุกไม่พอเงินก็ไม่มีครอบครัวเนี่ยจะโดนตุ๋ยอีก และในขณะที่โทโดกำลังเจียวจ้าวอยู่นั้นก็ได้มีเพื่อนสาวของเขาเดินมาเห็นเข้า และได้ถามขึ้นมาว่านั่นมันนกกรงหัวจุกใช่ไหมจ๊ะทำให้โทโดเนี่ยคิดว่าชิบหายรักความแตกแน่ แต่ทว่าซาโอโตเมะเธอนั้นกลับเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ และก็ให้ความสนใจกับไอ้โทโดเป็นอย่างมากกับมังงะเรื่องหนุ่มวัยใสสังเวยวัยหวานอี